กับ วันนี้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อหินนายกจำรวยเกี้ยงช่วย ลงพื้นที่ตำรวจประปาภูมิภาค กับ
หลวงเจ้าเก้าหมู่เจ็ด
อ๋อ
เก้าหมู่เจ็ดแล้วก็เดินไป
โอ้
ไปต่างล่วงให้ในในต้อย
ป้านนี่ อันนี้ครับ
เนี่ยเนี่ยเก้า
สำรวจประปาภูมิภาคกับ
นี่ในต้อยเนี่ยก็อยากก้าวกันเดี๋ยวมันมันเป็นจะนวดเพจซึ่งรถออฟรุ่นแล้ว
เพราะว่าถนน เมื่อก่อนเดิมๆมานะครับเขาจะขยายประปาภูมิภาคฝั่ง
ก่อนผม
ฝั่งฝา
ไม่ไม่นี่คือ
อ่าฝั่งฝาเพราะประปาภูมิภาคฝั่งนู้นยังไม่มีคือจะทำ อ่าขยายขยายเขต ขยายเขตไปฝั่งนู้น ชาวบ้านฝั่งนู้นก็ได้ได้ใช้กันด้วยครับ
เฮ้ย มาจ้านมาจ้าน
เพื่อเพื่อนะเบ้า สิบเก้าทับหนึ่งสี่สิบเก้าทับหนึ่ง ลังนู้นหรือเปล่า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง โอเค ครับตอนนี้ครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อหินและก็ประปาภูมิภาคคำตั้ง มาลงมาขยายเขตให้ ของตำบลบ่อหินหมู่แปดหมู่สามครับมาตามมาดูนะครับ ครับนี่ กับ ของประปาภูมิภาคกับอันจน ขยายเขตประปาภูมิภาคสาย เกาะกลาง นี่เอา หยิบซิ
นั่นเอาตรงนั้นเลยนี่ขึ้นมาเนี่ย น้องอยู่นี่ใช่ไหมเวลาว่านั้นตามนู้นนั่นนี่ว่า ไปถึงปุ๊บ ต่อไปเดี๋ยวโลกใช่ไหม สมุดปอกอยู่นี่ ต่อไปต้องเมตรเอามาถึงกอบนู้นต่อไป หานายน้องก็ไปถึงเดินเจ้าต่อไป หานายน้องก็ ที่กันรุ่นไปเลย ดาวไปเข้ากลาง
แน่จะมามาต้นต้นปูปีได้
เออ
เนี่ยว่าเด็กรุ่นใหม่นะมันเทคโนโลยีนะเออ
มาเกไม่ได้ทำหน้าที่นี้
มันมันแกติก่อนเออแกสวยกันเลยนี่ก็บางหลักความหลังกายนี่